ที่ประเทศไทยมีฟาร์มเพาะเลี้ยงแมลงมากกว่า 20,000 ฟาร์ม ถือว่าเติบโตขึ้นไปได้ในอนาคต องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติมีการรณรงค์ให้บริโภคแมลง สุวิมล จันทจรนะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทคามิสุ เอนโตโปรดักส์ ฟาร์มจิ้งหรีดสยามบั๊กส์ค่ะ ฟาร์มจิ้งหรีดสยามบั๊กส์นะคะ เป็นฟาร์มจิ้งหรีดครบวงจรค่ะ ก็คือเราเริ่มมาตั้งแต่การเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบนำไปแปรรูปนะคะ เป็นผงโปรตีนจิ้งหรีด แล้วก็ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ อีกมากมายหลายอย่างเลยค่ะ คนไทยได้รู้จักแมลงมาเป็นเวลาช้านานหลายชั่วอายุคนละค่ะ ประเทศไทยเนี้ยเป็นหนึ่งในประเทศที่สามารถจะเพาะเลี้ยงแมลงได้ดีที่สุดในโลกอีกประเทศหนึ่งเขาก็ศึกษาว่าต่างประเทศเนี่ยเขามีความต้องการแมลงไหม ซึ่งก็ค้นพบว่าต่างประเทศมีความต้องการแมลง แต่จะต้องเป็นในรูปแบบของการแปรรูปนะคะ ในรูปแบบของผงโปรตีนค่ะ จิ้งหรีดเป็นสัตว์นำโชคก็ตัดสินใจเลี้ยงจิ้งหรีดเริ่มแรกเลยนะคะอ้อก็หาความรู้จากการอ่านบทความแล้วก็ตาม YouTube นะคะ Google ด้วยค่ะ ตอนเริ่มต้นนะคะอ้อเลี้ยงปริมาณน้อยค่ะ ทดลองดูตั้งแต่การให้เขาผสมพันธุ์กันมาสังเกตแล้วก็การวางไข่จนถึงการเลี้ยงนะคะ ก็คือเลี้ยงไปเลี้ยงมาจากที่คาดการว่าจะได้สักประมาณ 1 ตัน กับได้ 3 กิโล ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่าง ก็เลยเริ่มที่จะขอเข้าไปศึกษาจากฟาร์มอื่นๆนะคะ แล้วก็มาปรับเลี้ยงด้วยตัวเอง ก็เลยทราบว่าโอเคจริงๆอ่ะจิ้งหรีด ต้องการ อากาศที่ถ่ายเท สิ่งเล็กๆน้อยๆ detail เล็กๆไม่ว่าจะเป็นการจัดเรียงแผงไข่อาหารน้ำสภาพอากาศนี่มีผลต่อจิ้งหรีดทั้งหมดเลย ดูเหมือนจะเลี้ยงง่ายแต่ก็ไม่ได้ง่ายค่ะ ใช้เวลาปีกว่านะคะ ถึงจะรู้นิสัยอุปนิสัยของจิ้งหรีด แล้วเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกเลยนะคะ ว่าจิ้งหรีดเนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงมาก ในผงโปรตีนจิ้งหรีด 100 กรัมเนี่ยมีโปรตีน ไม่ต่ำกว่า 75% ด้วยความที่จิ้งหรีดเนี่ยมีทั้งโปรตีนสูงแล้วก็แคลเซียมสูงเทียบเท่ากับนม เราอาจจะนำผงโปรตีนจิ้งหรีดเนี่ยไปแปรรูปเข้ามาทดแทนนมวัวได้สำหรับเด็กที่กำลังเจริญเติบโตที่มีภาวะแพ้นมวัวค่ะ แง่คิดในการทำธุรกิจของอ้อก็คือว่าเราจะต้องแชร์เราจะต้องรวมกลุ่มกัน เราจะต้องพึ่งพากันและกันแล้วก็การแชร์กันนะคะมันทำให้มีเม็ดเงินหมุนภายใน กลุ่มธุรกิจถ้าเราโตเขาก็โตไม่ใช่เราโตอยู่คนเดียว การรวมกลุ่มกันอ้อคิดว่าเป็นทางออกที่ดีมั่นใจได้ว่าเรามีจิ้งหรีดเพียงพอที่จะส่งออกตอนนี้มีประเทศที่เข้ามานะคะประเทศแรกก็คือเป็นประเทศญี่ปุ่นนะคะมีญี่ปุ่นมีเม็กซิโกมีบราซิลแล้วก็มี ยุโรปค่ะ หลังจากที่อ้อได้รู้จักกับ EXIM Bank นะคะก็ถือว่าทาง EXIM Bank เนี่ยก็ให้การช่วยเหลือและสนับสนุนทั้งในด้านของกฎหมายในเรื่องของการส่งออกทาง EXIM Bank เข้ามาช่วยเช็คเครดิตของลูกค้าแล้วก็เป็นตัวกลางในเรื่องของการทำซื้อขายกันนะคะอ้อก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้มากสำหรับ ผู้ส่งออกเลยค่ะผู้บริหารของ EXIM Bank ได้เข้ามาเห็นก็เลยบอกว่าต้องสนับสนุนแล้วเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตลาดโลกต้องการค่ะ เข้ามาเป็นที่ปรึกษาเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาในหลายๆเรื่องรวมถึงการจับกลุ่มธุรกิจทาง EXIM Bank ก็แนะนำให้อ้อรู้จักกับเจ้าของกิจการอื่นที่เป็นลูกค้าของ Exim เหมือนกันมันก็เป็นการได้แมทชิ่ง ธุรกิจไปในตัวค่ะ แนะนำ เป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจด้านการนำเข้าส่งออก EXIM Bank เป็นคนกลางที่จะช่วยประสานให้ ทั้งในเรื่องของการจ่ายเงินช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของการขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนได้ค่ะ EXIM Bank เนี่ยค่ะคือผู้ที่จะเป็นพระเอกเป็นฮีโร่เข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของการนำเข้าส่งออกอย่างแท้จริงเลยค่ะ